โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับผมวันนี้ผมจะมาทำเนื้อเรื่อง ครับผมเวลาแห่งการพบเจอผมผมเป็นเนื้อเรื่องล่าสุดของ IdentityV เป็นเนื้อเรื่องหลักนะผมเป็นเนื้อเรื่องกิจกรรมนี้ผมโดน Look Back นะเป็นเนื้อเรื่องหลักของเกมเลยซึ่งคลิปนี้จะยาวมากทุกคนเรามาดูที่ แอค หกนะผมทางตัน คลิปนี้ยาวมากทุกคนนักสืบฉันคิดว่าควรจะตรวจสอบห้องนี้อย่างละเอียดจะจะดีกว่า นะครับผมแล้วก็ลุกขึ้นมาเสร็จแล้วก็หยิบตะเกียงนะครับผม
มันเป็น มันเป็นกิจกรรมเหมือนเออแบบเป็นห้องโถงแล้วก็ตรวจสอบ
แล้ว เราต้องเหมือนเราต้องไปเดินสำรวจห้องนะครับผม สำหรับการภารกิจตอนนี้
เดินตรวจสอบห้องไงวะ
เราสำรวจห้องไปเรื่อยๆทุกคน ให้เหมือนเราไปเจอพรมนะผมเดี๋ยวก่อนเสียงนี้ ฟังดูแปลกๆพื้นตรงนี้
มันเป็นเหมือน มาเหมือนเป็นแบบเนื้อเรื่องหลักเกม
ครับผม เหมือนเราให้กดนะครับผม
เฮ้ยมึง
เฮ้ยแล้ว
เฮ้ยใต้
หยิบพรมขึ้นมา
ใต้พรมมันมีเป็นห้องลับ
เฮ้ยเหมือนเป็นประตูเป็นทางลับ
ในเรื่องอ่ะ
โอ้เป็นห้องใต้ดินทุกคนอ๋อมันเป็นห้องใต้ดินเพิ่งนี่อันนี้คือเนื้อเรื่องใหม่ทุกคนมีเพิ่มห้องใต้ดินมาด้วยนะ
ทางทางลงไป เนี่ยมันมีห้องใต้ดินอะมึงมันมีห้องใต้ดินมีห้องใต้ดิน
ปกติเราไม่เคยรู้มาก่อนเนาะ อ่า
มันฟรีทุกวัน
เสร็จแล้วผมลงมา เจอกับห้องแบบนี้ เราต้องสำรวจห้องลับหรือห้องใต้ดินนะครับผม เดินไปเดินมา เจอตรงนี้
ไม่รู้อ่ะ
คลิกเข้าไปดูนะครับผมตรงนี้ดูเหมือนทำทดลองอะไรบางอย่างนะครับผมในจุดตรงนี้
บัตร คูณ บัตรคูณไหนวะบัตรคูณบัตรคูณตำรวจห้องใต้ดิน
แล้วก็เดินดูไป
ตำรวจใต้ดินอ่ะมีเก้าอี้
เรื่อยๆเจอเก้าอี้เก่าๆตัวหนึ่งทุกคน
เก้าอี้ห้องใต้ดินด้วย
ดูเหมือนจะใส่แล้วถูกใช้เวลานานมีรอยเปื้อนแต่ว่าก็แห้งแล้ว
มีเก้าอี้ห้องใต้ห้องใต้ดินด้วย ไปเจอนักสืบมาให้จำได้ที่อ่านแพทโน้ตมานะ
ทำการสืบสวนตรงนี้ทุกคน
มันต้องเป็นภารกิจอะไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
นักสืบดูตรงนี้จะเป็นตู้ยานะครับผมอ่าเขาไปดูเป็นตู้ยา เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมีผู้หญิงวิ่งผ่านทุกคน อ่านักสืบเขาจะไปตาม
อ้าวกิจกรรมอะไร
เด็กผู้หญิงนะครับผมอ่า เขาตามเด็กผู้หญิงขึ้นไปทุกคนเขาตามเด็กผู้หญิงขึ้นมาปีนขึ้นมา ปึ๊บ เด็กผู้หญิงก็หายไปนะครับผมแปลกมากเลย แล้วเหมือนเอาเข้ามาประตูนี้หรือเปล่าแล้วประตูก็ล็อกนะครับผมประตูเปิดไม่ได้นะครับผมอ่า
โอ้เนื้อเรื่อง ดูเนื้อเรื่องมันสนุกสนานตอนนี้
ผมอาจจะไม่ได้อ่านตัวหนังสือมากตัวหนังสือมันโดนขีด iPad บังอยู่ทุกคนอาจจะอ่านไม่ออกนะทุกคน แต่ว่าผมจะพยายามพากย์แล้วกันนะทุกคน ไม่สมเหตุสมผลเลยอ่ะ ต้องประมาณนี้ทุกคนอ่ะตาม
มันบอกให้ตามเด็กหญิงไปเนื้อเรื่องภาษาเนี่ยไม่ได้จำกัน
พักสักหน่อยไปพักก่อน เมื่อกี้เมื่อกี้กดปีนตามพี่เด็กผู้หญิงเหนื่อยเหนื่อยอ่ะพักก่อน
นั่งนั่งแบบ
พักนิดนึงพักแล้วก็นั่งคิดนั่งอะไร
นั่งเก้าอี้เมื่อไหร่เนื้อเรื่องจะจบวะจบแล้วมั้ง
ตอนจุดนี้ผมเราก็ต้องวิ่งตามเด็กผู้หญิงไปนะครับผมอ่ะ
มันจะมีเด็กผู้หญิงเป็นเหมือนเป็นวิญญาณ
อ้าวแล้วเหมือนทำไมอยู่ดีมันว้ามาตรงฉากนี้แล้วเหมือนมีเด็กผู้หญิงคนนั้น
ต้องตามเด็กผู้หญิงคนนี้ไป
เราต้องตามเด็กผู้หญิงไปนะผมเราต้องกดวิ่งตามเด็กผู้หญิงไปแล้วผู้หญิงเขาก็จะวิ่งหนีเรานะทุกคน เหมือนเป็นวิญญาณเด็กผู้หญิงอ่ะเออเป็นวิญญาณเด็กสาว
ต้องวิ่งตามไป
เออวิ่งตามไป แล้วมันจะมีแบบข้อความเต็มหน้าจอเลยมันข้อความแบบว่า
มีหมดเรื่องแล้ว
เหมือนเป็นคำใบ้เป็นอะไรต่างๆเป็นแบบความทรงจำเป็นอะไรต่างๆแล้วรู้สึกว่าเริ่มเหนื่อยละทุกคนเหมือนเขานักสืบเริ่มเหนื่อยละ
ช่วงกลางเกม ยอเริ่มสโลว์แล้ว ช้าลง
เหนื่อยตอนนี้ฮะภาพ
เดินไปตรงนี้เป็นภาพอย่างนี้
ตัดมา นักสืบบอกว่าหอบละนักสืบบอกหอบแล้วไม่ไหวละ ฮ่า ฮ่า
คือเริ่มเหนื่อยเหนื่อยแล้ว
แล้วอะไรเกิดอะไรขึ้น อ้าว โหห้องโล่งมากเลยอะทุกคน อ่ะเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงเป็นวิญญาณ แล้วอยู่ดีก็มีแบบเป็น ห้องเหมือนเราไปถล่มหรือว่าอะไรเป็นแบบวิญญาณร้ายเหรอ
ไม่ดับ
หรือว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นมือมือเป็นไรมือ
ออก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มือ มือ มือเป็นไร มือเป็นไรเกิดอะไรขึ้น Wake up ตื่นขึ้นมา
Wake up
ตื่นขึ้นมาได้แล้วอะไรอย่างงี้ อ่ะ ตรงอยู่ตรงแขนเลยทุกคน
แตกอ่ะ
เอากระจกแตกปุ๊บ
โอ้
เฟิบลงไป
โอ้ไปแล้วเราลดเสียงนิดนึงเสียงมันดัง
นะทุกคน อ่า
อย่ามองไปข้างหลัง
ทางตัดมา อ๋ออ๋อเมื่อกี้ฝันทุกคนเมื่อกี้คือฝัน อ๋อเมื่อกี้คือฝันของนักสืบก็ว่าอยู่ดีก็ว่าไปเออ แปลกดี อันนี้ไม่ฝันแล้วก็หยิบตะเกียงกลับมา แล้วเหมือนเขาเดินไปทางอีกฝั่งหนึ่งอ้าว น่าจะต้องเดินไปอีกฝั่งหนึ่งทุกคน มีรอยเท้าทุกคน อ่ะ เดินไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะทุกคน เดินตะเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง เจอกับอะไร เหมือนจะเดินไปเหมือนจะให้ไปเปิดประตูนะผมอ่ะ เปิดประตู ประตูล็อก ต้องให้เปิดประตูเขาให้หมุนเขาให้หมุนแบบหมุนแล้วปิดประตูอ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็หมุนกันไปทุกคนหมุน โอ้หมุนไม่ออก เอาหมุนออกแล้ว
เปิดเปิดไม่เอาสักที
หมุนไม่ออก หมุนไม่ออกว่ะ
เจ็บ
แต่แขนก็ยังติด wake up อยู่เหมือนเดิมนะทุกคนเออ
ไม่แน่ใจเนื้อเรื่องมันยาวหรือเปล่านะทุกคน
ยังไง
เออขอบอกก่อนนะทุกคนว่าช่วงนี้ผม
เออมันเป็นเขียว wake up
เทอมละ
ก็เลยคิดว่า
อาจจะลงคลิปน้อยลงด้วยนะผม
มันติดจากตอนในฝันมาอ๋ออันนี้คือความทรงจำของนักสืบหรือเปล่า
อะไรเนี่ยตัวหนังสือมันเล็กกระจึ๋งนึงแล้วมันมีเส้นในแผ่นบังอะทุกคนมองไม่ออก
ใช่ไหมความทรงจำ
อ่ะทุกคนหนังสือมันเล็กกระจึ๋งนึง
น่าจะเหมือนกัน มีเอกสารมีหนังสือมีอะไรเต็มเลยนะกระดาษ เขียนภาษาจีนอ่านไม่ออกเหมือนกันภาษาจีน
โอ้
อันนี้เป็นแจ็คนะผมแจ็คกับอะไร
แจ็คแจ็ค
ลัคกี้กาย
แจ็คหลักกาย
เหมือนเป็นแบบการไล่ล่ากันอะไรเงี้ยต้องมาไขคดีอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะผม
เขา สืบสวนคดีทุกอย่าง
หนังสืออะไรลอยไปลอยมาหมดเลย ฟึบโหในแล้วก็ทำดีอยู่นะทุกคนในเรื่องไอเดนอะ
ความขัดแย้งนี้อาจจะกลายเป็นเบาะแสที่สำคัญที่สุดอ่ะ
ชึบ
เราอ่านได้
เนื้อเรื่องนี้ก็คือเนื้อเรื่องหลัก
ไม่รู้ความจริง
ต่อจากอันเดิมเลยเนาะ
ไม่
มันมีเด็กสาวคนเดิมหรือเปล่า
ความกลัว ไม่เกิดความกลัว ความแปลก
อืม เออ
คุณต้องการ
อะไรฟ้าผ่าเกิดขึ้น
ทุกคนเรื่อง ไม่ทราบ
โอ้ เป็นฝันร้าย นะ อันนี้คือเด็กผู้หญิงคนนั้นแน่เลยทุกคน คนเมื่อกี้ที่เราให้ตามเขาอะเออ
โอ้
ใช่เลย คนนี้แหละ มีมีตุ๊กตาหมีด้วยนะผม
โอ้
เออ
ในบันทึกสิ่งที่เกินจริงบิดเบือนใด
เด็กผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนเดียวกับเนื้อเรื่องคราวที่แล้วนะผม
ๆชี้ไปตามความจริง
เนื้อเรื่องที่เขานั่ง เขานั่งชิงช้าอยู่ที่จำได้เรื่องคราวที่แล้วนะทุกคน
ยา
เดี๋ยวอินเสิร์ตให้นะทุกคน น่าจะคนเดียวกันนะครับผม
บันทึกสิ่งเขียน
เท่าที่คิดไว้
กับความจริงที่บิดเบือน
มันเหมือนนักมายากลหรืออะไร
รู้สึกก็คือ
อืม
มีอะไรบางอย่างสร้างภาพหลอนขึ้นมา เราควรจะ
แปลกดี ในเรื่องนี้ก็น่าลึกลับอยู่ น่าสงสัย
เช่น
บทที่เจ็ด
เจ็ดความจริงอันน่า
ความจริงอันน่าสะพรึงกลัว
I must inspect.
อยากไปดูตู้เก็บยาที่นั่นอีกครั้งหนึ่งว่าเพื่อจะเจออะไรนะผม กลับไปที่ตู้เก็บยา ไป เดินกลับไป ที่ตู้เก็บยานั้นจะมีอะไรกันนะ เดินลงไปเข้าห้องใต้ดินเหมือนเดิม อย่ามองไปข้างหลังน่ะ ไปดูที่ตู้ยา ตู้ยาคือตู้นี้ อ่ะ ตู้ยา มาดูตู้ยากัน ตรวจสอบตู้ยาดิ ชึบ อ่ะ อ่า เปิดตู้ยามา โอ้โห ยาเต็มเลยเนี่ย ดูรายการยาซิมีอะไรบ้าง อ่ะ มีเขามีแผ่นให้อยู่ แผ่นรายการ โอ้โห มีอมิเตอร์อะไรเนี่ยเต็มเลย
Belladonna.
มีเบลาดอนน่ายาแก้ปวด มีประหลอด
Analgesic. If my assumption is correct,
แบบนี้เองไม่มีอะไรเกิดภาพเหมือนดีไป กว่ายา
nothing is better for inducing hallucinations, but still,
อีกแล้ว ของพวกนี้ไม่เพียงพอที่ไม่เกิดภาพลวงตาที่
these are not enough to create such elaborate illusions.
น่าพอใจได้อยู่ดีถ้าไม่ผิดสี่ขวดสุดท้ายนี้จะเป็นความ
If I understand correctly,
หมายพิเศษซ่อนอยู่
it stands to reason that the last four bottles must have a special meaning.
เรื่องการใช้การยาค่ะข้อมูลสติเพลงไซเรนต้องปรับแก้ไข อ่ะ เก็บไปก่อน เก็บไป ดูขวดดิ มีขวดอะไรบ้าง โอ้ ขวด ลองหยิบยานี้มาดูสิ อ่ะ เป็นไงบ้าง หยิบออกมา avoid and overdose อะไรเนี่ย เทลงไป
เทลงมา
อ่ะ
คน
แล้วเขาจะให้หนูนะผมมากิน อ๋อ ให้หนูมากิน แล้วหนูมันจะเป็นยังไง อ่ะ หนูกิน งานนี้เหมือนเขาบอกทำให้หมดสติหมดสติไหม หมดสติ
หมดสติ
หมดสติแล้วผมหนูหนูหมดสตินะผมโอ้แล้วหนูเป็นตากระดุมด้วย โอ้ ยานี้อันตรายเนี่ย ต้องบอกก่อนนะคนว่าช่วงนี้ผมจะผมเปิดเทอมแล้วทุกคนเพราะฉะนั้นเรา
ดมดม
ผมอาจจะลงคลิปน้อยลงทุกคนนี่ก็คือคลิป นี่ก็คือคลิปทำทำยากนะคลิปนี้ทุกคนทำนานด้วยคลิปเนี้ยผมบอกเลย กว่าจะพากกว่าจะ
เปิดภาพก่อน
ต้องอัดต้องพากผมอัดยี่สิบกว่านาทีแล้วก็พากทับอีกทุกคน
ขวด
เพราะฉะนั้นอาจจะนานหน่อยนะก็ต้องตัดต่ออะไรเพิ่มเติมด้วยเนาะ คลิปนี้ใช่ว่าตัดนานกว่าคลิปอื่น
ขวดที่สองป่ะ
ให้ขวดยาอีกอันนึงมาไซเรนนะผมเพลงไซเรน
ไซเรนผมไซเรน
เป็นบท
ยา
เป็นเสียงไซเรนนะ
รอบ
หนูไม่กล้านะผมหนูไม่กล้าเลย เออแปลกดีเว้ย
ขวด
โหมันเป็นอะไร
เหมือนเป็น ยาอะไรขวด
อ๋อดม
ดูแล้วมันจะเกิดความน่ากลัวหรือเปล่า
ดม เฮ้ยอ๋อดมแล้วมันเหมือนเหมือนเหมือนเป็นภาพหลอนนะทุกคนเออหนูมันเหมือนเป็นภาพหลอนแสดงว่าหนูเมื่อกี้หนูมันก็เห็นภาพหลอนมั้งมันก็เลยแบบเออวิ่งไปวิ่งมาอย่างนั้นอะ หยิบขวดที่สามแล้วผมปึ๊บหยิบอันนี้มา
นี่ adjust
need adjust นะผมต้องการแก้ไข มาแบบปรับตัวอะไรเงี้ย
อ่ะหนูลองกินดูสิ
มาปรับปรุง โยนลงไปให้หนูกิน
ไม่ได้ตากระดุมด้วยนะหนู
หนูกินเป็นไง หนูมันเหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนักสืบจะกินเองเหรอแค่ดมอ๋อแค่ดม เออแปลกดีเก็บไปก่อน
ไม่มี
เออ แต่ยังไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่า ก็เลยลองหยิบอีกสักขวดด้านหลังมา
ยา
อีกขวดอีกขวดมาอีกทีนึงอีกขวดมาอีกทีนึง เมื่อกี้มันไม่เกิดขึ้นลองหยิบออกมาทีนึง
หนูลองใหม่
อ่ะโยนเอาให้หนูกิน
คนนี้หาห้องใต้ดินนะทุกคนในเรื่องใหม่ล่าสุดหาห้องใต้ดินกันนะ
เป็นไง
ได้ผม เออ
ก็ไม่กิน เออแปลก นักสืบเขาจะทำยังไง เออไม่มีอะไรเกิดขึ้นแปลกดีเว้ย
หยิบมาอีกรอบ
หยิบขวดยามารอบนี้ จะทำยังไง
เฮ้ย
เออมือ
มือ
มือ มือเป็นไร หนูอะหนูก็ยังอยู่ปกติ ดีไม่มีอะไรหนูวิ่งหนี หนูหนูหายหนูวิ่งไปวิ่งมา อ๋อ อืม
หนูไม่เป็นไรวะทุกคนหนูไม่เป็นไร
เอ มีอะไรไหมเอามือมือเป็นไร
เออรู้สึกไม่เป็นไร
อะไรเนี่ย
If you
If you forget this you got it อืม
บอกว่ามัน
มันเป็นอะไรกันนะ
ความจริงของความทรงจำแบบ
บทที่แปด ความจริงของความทรงจำ
มันเป็นเหมือนอธิบายว่า
เป็นอันนี้เป็น
ที่
อ๋อ คือคนที่เขาถูกส่งเข้ามาที่นี่จะโดนกินยาพวกนั้นแล้วจะทำให้ลืมนะผม
ทำด้วยตอนที่เกิดเรื่อง ว่าเลย
ทำให้ลืมความทรงจำนั้นไป
ไม่โทษคาร์บอยหมอ
อ่า มีพวก Survivor ที่อยู่ในคฤหาสน์นี้นะผม อะไรอย่างงี้ทุกคน
เคยเป็นอาชญากรรมที่
เรื่องคฤหาสน์
แท้จริง
นะครับผม ของที่เราเล่นกันอยู่แล้วคนทุกอย่างที่เราเล่นกันอยู่เกิดขึ้นในคฤหาสน์นะครับผม
อาชญากรรม ขึ้น
อ่า โดยออฟเฟียเขาจะต้องไป
สืบ
เอ่อ สำรวจนะผม ไปสืบ ว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วเรื่องนี้จริงมาแล้วรีบ
ในเรื่องเกมนี้จะจบถ้าสมมตินักสืบเขาสืบเจอนะครับผม
ว่า
อะไร อะไรทุกอย่างอะไรเงี้ย
บางทีก่อน
เอาแล้วเรื่องเกมน่าจะจบนะผม อันนี้เหมือนเขากำลังอ่านหนังสือนะผม มีอะไรอะ
รู้เปล่าว่าเป็นแกนหลักของเรื่อง
หนังสืออะไรเต็มเลย
พิเศษขนาดนี้ จะหาอะไร
มีกระดาษนะครับผมทำไม
ไม่สบายใจเลย
มีวาดรูปด้วยใครวาดมารูปมันนะ
คนนี้
มีจดหมาย มีโค มีอะไรนะ มีโซ่ชีวิต มีแจ็ค
เปลี่ยนมุมมองดู
เออ
ไดอารี่พวกนี้น่าจะไม่ใช่ไดอารี่คือมุมมองอะไรบางอย่าง
สืบ มันอาจจะเป็นบันทึกเป็นอะไรบางอย่าง อื่น
การเป็นเรื่องบางอย่าง
ที่ ไม่ใช่อันพวกนี้นะผม เออ เนาะ
บางทีการที่เขาเสื่อม
บางทีอาการเขาจะเสื่อมอาจจะเกิดจากไอ้เรื่องพวกนี้ก็ได้นะเป็นขวดนี้อะไรเงี้ย เออ
เรียนไม่รู้บางอย่าง
ข้อความ wake up ก็ยังอยู่นะครับผม
เดียวที่เขา
อ่า ยังไงนะ
ที่
บางทีฉันน่าจะลองถามเขาดูนะ อ่า เรามาดูขวดยากัน หยิบขวดไหนไปดี ผมหยิบขวดที่หนึ่งไปแล้วกันทุกคน แล้วแต่เลย ว่าเราจะหยิบขวดไหนไปนะทุกคน คือเราจะไปปลุกเขาให้ตื่นนะผม เราต้องไปถามเขานะ เราต้องกลับขึ้นไปชั้นบนนะผม ขึ้นบันไดไป อ่ะ ขึ้นทางลับไป กลับมาที่เดิม เราต้องไปตรงไหน เออ บอกนั้นกระจก กระจก กระจกที่เราใช้ แล้วเขาให้เลือกเหรอ เขาให้เลือกว่าจะถามอะไร ถ้าถามว่าคุณคือใคร ถามคุณรู้เลยมาต้องการอะไรหรือฉันคือใคร อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ประเด็นว่ะ คือเขาจะถาม แล้วรู้สึกจะถามอะไร ถ้างั้นก็คุณต้องการอะไรแล้วกัน อ่ะ กดเข้าไป วันนี้ก็ไม่ใช่ประเด็นนี่ แค่ก็ต้องคุณรู้เลยมาแหละทุกคน อ่ะ กดคุณเลยมา โอเคผ่าน ตอนนี้ต้องปล่อยเขาออกมาแล้ว อ่ะ เข้าสู่ห้วงนิทรา อย่าบอกนะว่า เราต้องไปนั่ง ห้วงนิทราฝันเหรอ ว่าอะไร หยิบไอ้ขวดยาเมื่อกี้อะนะ เอามากิน โห เอากินเลยเหรอ ชึบ อ่ะ แล้วก็ดับไป แล้วยังไงต่อ อ่า ภาพตัดกลับมา มี wake up from the memory นะผมตื่นจากความทรงจำได้แล้ว เฮ้ย เขาจะอะไร อะไรกันแน่ นักสืบหัวร้อนทุกคน นักสืบเริ่มหัวร้อนแล้ว <laughs> นักสืบเริ่มหัวร้อนแล้ว คือเขาต้องการอะ เขาต้องการอะไรแล้ว อ่ะ ตะเกียง หยิบตะเกียงมา หมุนไปหมุนมามองซ้ายมองขวา เจออะไรไหม เดินไปไหนเนี่ย เอาหนู หนูตัวเดิมมาดิ เขาจำ เออ แปลกดี อืม ต้องเป็นสถานที่ที่เขาจำได้ ทำตัดมา ตรงนี้แล้วเราต้องไปตรวจสอบชั้นหนังสือนะครับผม อ่า มันจะได้อะไรบางอย่างไปนะ อ่า หยิบหนังสือมาดู เอาหนังสือสักอันหนึ่งนะ อ่า เดี๋ยวนี้พักก็ตัดมาตรงนี้ อ๋อ ก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ชั้นหนังสือดี มันเปลี่ยนเป็นชั้นหนังสือ เขามันต้องมีอะไรแปลกๆดิ มันต้องมีแปลกๆดิ เพราะว่ามันอยู่ดีมันก็เปลี่ยนได้เหรอ อยู่ดีก็เปลี่ยนเป็นชั้นหนังสือเลย แสดงว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆ อันนี้สืบกำลังหานะคุณ หนังสือ คนหนังสือเอาหนังสือโยนทิ้งเลยทุกคน หนังสือออกมา มันต้องมีอะไร เอ้ย อะไรเนี่ย มันเป็นไอ้นี่ อ๋อ เราต้องหมุนทุกคน เราต้องหมุนให้ภาพเนี้ยมันตรง เอาผมลองหมุนหมุนหมุน ต้องหมุนให้มันตรง หมุน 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 ตรงไหม ไม่ตรง อันนี้ตรงไหม ตรงนะผม จะเริ่มหมุนข้างนอกทุกคน ไม่ใช่ อ่ะ หมุนใหม่ ไม่ใช่ อีกนิดนึง อ่ะ หมุนอีกสักนิดนึง โอเค ใช่ ผ่าน โอเค จัดไป ปึ๊บ หมุนนะผม อืม อ่า ตอนนี้หมุนกลับมาตรงนี้แล้ว เหมือนมีชุดของเด็กผู้หญิงคนนั้นนะทุกคน อ่า บทที่เก้า ความเมตตาของความทรงจำ อันนี้เหมือนว่ามาห้องนี้แล้วมาดูชุดของคนนี้ ชุดนะผม ชุดเป็นไงบ้าง ดูสิ ดูสไตล์เสื้อผ้าแล้วดูเชยไปหน่อย แต่ว่าเนื้อผ้าดีผมตัดเย็บปราณีต ได้แล้วก็ดูแลใส่อย่างดี อืม ต้องตรวจสอบห้องนี้นะผม อ่ะ ดูกระเป๋านี้สิ กระเป๋านี้ อืม กระเป๋าเดินทางอันว่างเปล่า ไม่ถูกใช้งานมานานแล้ว ตรวจสอบชั้นหนังสือไป ตรวจสอบเจออะไรไหม บนนั้นดูเหมือนเป็นไดอารี่หมดเลย นี่มาดูภาพกัน เป็นภาพอะไรกันนะ <coughs> เป็นภาพ ภาพอะไรเนี่ย ภาพเขียนสีน้ำเงิน สีน้ำมัน เป็นโศกนาฏกรรมกรีกโบราณ อ๋อ อืม <coughs> มีอะไรบ้างเนี่ย ห้องนี้ เดินทะลุไม่ได้ด้วย มีช่องแต่เดินทะลุไม่ได้ ตรงนี้ก็เหมือนกัน นักสืบตัวผอมกระจึงนึงเดินไม่ได้ ดูรายการยาก็ได้อะ <coughs> เป็นอีกแผ่นหนึ่งเหรอ ไฮดราสร้างความทรงจำใหม่ ความทรงจำใหม่ไฮดรา เพิ่มวางลงไป ดูขวดยาสิ หยิบขึ้นมา เอ๊ะ ดูไปดูมา เป็นขวดมีโลโก้เดิมเลย นี่คือเสร็จแล้วสุดท้ายในใบรายการยา อืม คิด อ่ะ ยังไง ดื่มยา อ่ะ ดื่ม ต้องดื่มอะ ตอนนี้ต้องดื่ม เปิดมา กิน ชึก แตก ชึก ชึก อะไรเนี่ย โห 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 เหมือนมีฆาตกรออกมาทุกคน เป็นลีโอหรือเปล่า อืม อ่า โห แอนิเมชัน นี่เขาเขียนอะไรนะ โห อ่ะ ทาง รับ มี อะไรเกิดขึ้น อืม เกลี้ยงตาย เปิดประตู โอ้มีมือมีอะไรเนี่ย เจอนั่นไง แม่กับเด็กผู้หญิงคนนั้นแหละ เออ โอ้ หมุนตู้หนังสือ อ่ะ ตู้หนังสือคุณนลบแบ็ค หมุนตู้หนังสือกลับมาห้องเดิม กลับมาห้องนี้ มันห้องนี้มัน มันดูใหม่กว่าเดิม เออ ย้อนเวลามาหนังสือก็ดูหล่อกว่าเดิม หนุ่มกว่าเดิม อันนี้ภาพสามีภรรยาแต่งชุดหรูหรา เจ้าหน้าที่คุ้มครองป่าสองคน แล้วก็ใบหน้าเด็กเลือนลางคนหนึ่ง แล้วภาพมันก็แปลกๆเลยนะ ภาพตรงหน้าเด็กอะ ก็มีตรงชั้นหนังสือครับผม ขอดูหนังสือสิ หนังสือบ้าง อันนี้เป็นหนังสืออะไร ต้องรีบหาความจริงให้เจอนะผม อ่ะ มาดูกัน ฟึบ มาตัดภาพตัดนะผม หาความจริงให้เจอแล้ว โอเค แล้วก็ อ๋อ จบแล้วผม เนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องใหม่แล้ว เนื้อ มันจะมีข้อมูลแบบว่าทุกคน เนื้อเรื่องเหมือนจะต้องรอพรุ่งนี้นะผม เวลา เก้าโมงนะผม ถ้าสมมติจบแล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้ทุกคน อ่า ประมาณนี้ทุกคน แล้วก็ผม อันนี้ขอบคุณภาพจาก IdentityV Community ทุกคน ขอบคุณคลิปนะ ตอนนี้เป็นออเฟียหรือว่านักสืบของเราตอนที่เขาเป็นนักเขียนนิยายนะครับผม อ่า เป็นตัวเซอร์ใหม่นะผมที่จะมาในเกมนี้ อ่า เป็นตัวละครเซอร์ที่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักของเกมด้วยนะครับผม มา รูปรูปร่างจะประมาณนี้ทุกคน อืม สวยงามนะผม ตัวละครนี้ถือว่าสวยอยู่ทุกคน และนี่ผมก็คือภาพหลุดของตัวละครนักเขียนนิยายออเฟียนะครับผม ก็ภาพสองภาพแรกก็คือตัวร่างต้นเนาะ แต่ว่าไอ้ภาพสุดท้ายไม่แน่ใจว่าเป็นเสื้อผ้าเก่า หรือ skin ทองหรืออย่างอื่นนะผม อันนี้ต้องรอติดตามอีกทีเนาะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นทางด้านของเซอร์ใหม่เป็นตัวเด็กผู้หญิงนะผมที่เราเจอกันเมื่อกี้เลยทุกคน เด็กผู้หญิงคนนั้นแหละทุกคน น่าจะใช่นะทุกคน ตุ๊กตาเขามีตุ๊กตาเหรอหรือว่าตุ๊กตาตัวเดิมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่น่าจะเป็นเด็กผู้หญิงตัวเมื่อกี้แหละทุกคน คนเมื่อกี้เนาะ เด็กผู้หญิงคนเมื่อกี้ อ่า กับแล้วก็ตอนตรงนี้ผมตรงนี้เป็นเหมือนเป็น hunter ตัวใหม่ผมเป็น hunter อีกาหรือเปล่าทุกคนเป็นหน้ากากอีกาเออ ใช่ปะมันจะมีในเรื่องสักปีหนึ่งอะทุกคนที่มันจะเป็นตัวอีกานะผมอ่า จำไม่ได้เหมือนกันว่าในเรื่องตัวไหนแต่มันจะมีอีกาอยู่เดี๋ยวผม insert ภาพให้แล้วกันเนาะ ก็จะมีประมาณนี้ทุกคนซึ่งในเรื่อง อย่างที่บอกผมว่าในเรื่องของผมอันอีกส่วนหนึ่งจะมาพรุ่งนี้ฉะนั้นผมก็จะแบ่งคลิปเป็นสอง part ก็คือคลิปวันนี้กับคลิปอีกวันหนึ่งนะจะเป็นวันพรุ่งนี้ไม่ก็อีกสองวันถ้าตัดไม่ทันนะผมซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากทุกคนแล้วก็เขาบอกว่าจะมีการแจกนะผมตัวเออเฟียตอนเป็นนักเขียนนิยายเป็นเซอร์ใหม่ด้วยทุกคนยังไงก็รอติดตามชมกันนะผมก็สำหรับคลิปนี้มีกันเพียงเท่านี้ทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกคนคลิปนี้ขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย